ดุทีไรเดินหนีทุกทีทำไมเขาถึงเดินหนีรู้ป่ะเพราะเขาแพ้ไม่อยากฟังการที่เราไปดุมันเหมือนกับการที่เราไปสั่งให้เขารู้สึกอันเนี้ยเวลาที่สมองมันรับคำสั่งสมองมันเครียดสมองมันจะรู้สึกไม่ชอบเพราะว่าเวลาที่คนอีกคนนึงเขากำลังดุเราแปลว่าเขากำลังอยากให้เราเป็นในเวอร์ชั่นของเขาสมมุติว่าเวอร์ชั่นที่เราต้องการคือ A แต่เขาดันเป็น B ไปต่อว่าเขาเพราะว่าเขาไม่ทำแบบนี้เขาไม่ทำดั่งใจเราเขาไม่ถูกใจหรือเขากลับดึกเขาทำในแบบที่เราไม่ชอบว่างั้นเถอะแปลว่าเราเอาแต่ใจใช่ปะดังนั้นลูกกำลังเอาแต่ใจในคำตอบของตัวเองเหมือนกันแล้วเราก็เอาแต่ใจอยู่เหมือนกันเรากับเขาเท่ากันทางสมองเราเท่ากันกับเขาเลยแปลว่าถ้าเราแบบยังเอาแต่ใจแล้วยังเรายังใช้อารมณ์อยู่เราดุเขาแปลว่าเราใช้ตัวนี้การที่เราดุเขาเราใช้อารมณ์ในการคุยกับเขามันก็ไม่มีผลทำให้เขาฟังเรามากขึ้นเขาจะไม่ได้ยินเราเลยจังหวะนั้นเขาก็เดินหนีไปแล้วสิ่งที่เราอยากจะให้เขาสิ่งที่ดีๆแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งคุณคายออกมามันยิ่งเป็นขยะที่เขาไม่อยากรับเขาก็จะปัดหนีปัดตกปัดตกแล้วเดินขึ้นไปข้างบนห้องถ้าเขาเดินขึ้นไปข้างบนห้องเข้าห้องแล้วปุ๊บนั่นคือจบคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในพื้นที่ของเขายิ่งถ้าเขาล็อกประตูแก๊กคุณก็ได้แต่อยู่ข้างนอกตึ้ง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 ออกมาคุยเดี๋ยวนี้นะออกมาคุยเดี๋ยวนี้นะตึ้ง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 แล้วยิ่งถ้าคุณโวยวายอยู่นอกเขายิ่งเจ็บปวดอยู่ข้างในห้องในขณะที่คุณก็เจ็บปวดอยู่ข้างนอกประตูมึงไม่ฟังกูมึงไม่ฟังกูจังหวะนั้นกูแพ้เหมือนกันจังหวะนั้นสัญชาตญาณบอกว่าฉันแพ้ฉันไม่ได้ทำไมเธอไม่ฟังฉันฉันไม่ชอบเลยจังหวะนั้นเราจะรู้สึกดิ้นละในขณะเดียวกันที่เขาก็ดิ้นเหมือนกันที่เราอ่ะเป็นแบบนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรียนลงลึกในรายละเอียดแบบลึกๆเลยเรียนกับนิกกี้เลยเนี่ยหรือใครที่อยากปรึกษาอยากที่จะปรึกษาไม่อยากเรียนทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะคะหรือว่าถ้าอยากจะสมัครก็ทัก ไลน์ แอดบนกระดานเนาะ